เขาพูดตรงๆไง
ฮะ
เขาพูดตรงๆไงหาเรื่อง
เออหาเรื่องเอาหาเรื่องจริงอ่ะ ไอเรารู้แต่ของเรามันไม่มีหนามในตัวแต่อันนี้มันมีหนามแต่เราไม่รู้กินได้หรือเปล่า
มีหนามยันลูกเลย
เออ
<coughs> ยันจุกลูกเลย
ใช่ เดี๋ยวไปขอตรงนี้ต่อด้วยเพราะไม่มีใครขอแค่นี้ใช่ปะ แล้วเดี๋ยวเจ้าแม่ไอ้ ไอ้นั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปแก้บนเรามาขอที่หลังได้ถามพี่ก็ได้ใช่ไหม อันนั้นคือเราติดไว้ ไอ้ตะกี้อะไรวะแปดหนึ่งหก อะไรวะ เอาลืมลืมลืมเอาแว่นมา แปดหนึ่งหก
อืม หาดสามร้อยยอด นี่เรามาถึงแล้วเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง
นี่หลวย นี่ นี่ แว่นแว่นแว่นกันแดด <laughs> ลืมใจ
<laughs>
ลืมใจ เมื่อเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะว่า เนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้
หาดสามร้อยยอด
เออ ลุงอ่ะเขารู้ว่ามันหักคาเพราะอะไรวะเขาเคยโดนมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาอะไรดึงมันมีคาอยู่หน่อยๆรวย นี่อะไรวะ เนี่ยฉันจำได้ที่เขาทำเป็นไอเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะมีร่มยื่นไหมบ้างเนี่ยสองข้าง
เดี๋ยวมียื่นออกข้างเพราะเราเห็นเขากลางอยู่
อืม
เขาตั้งตรงนี้เลย นี่ก็มีศาลเจ้าเนี่ยหน่วยเนี่ย
เออ
ศาลลุงเป๊ะก่อนเป๊ะ
เราจำไม่ได้เลยลงตรงไหนวะเนี่ย ฮะ
เออว่ะ
เราจำทางขึ้นไม่ได้อยู่ไหนเนี่ย
เออว่ะ บ้านลุงอยู่ไหนวะ ฮะ
ไม่รู้ นี่มั้งนี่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 เฮ้ยนี่งานสารเล็ก
นี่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 ตรงเรือนู่นไอ้ตรงรถกระบะสีดำนั่นน่ะ
ๆอ๋อเออเออเออซอกโน้นนู่น
จำเรือได้ อ้าว ชนเลิกแล้ว ไอ้หลวยจะใส่รองเท้าทำไมทำไมวะ
ลืม
เออก็มันเป็นโขดมันไม่มันไม่ได้เละเนาะ
อ่ะถือไปด้วยอ่ะถือไปด้วย
เออ
มีถืออะไรป่ะ
เออถือกระเป๋า
เดี๋ยวถ่ายให้ไป
โอเค
ไปเดี๋ยวถือเท้าไปด้วย
ผมมีชุดมาอีกชุดหนึ่ง น้ำใสใส บ้านผมเล่นไม่ได้เลยนะ
อ่ะเดี๋ยว
เนี่ยที่เดินเลาะนั่นแหละที่
เดี๋ยวลงนี้
อืม
ที่มันลงด้านนี้ดิ
ตรงนี้ตรงนู้นมันลึก
ฮะ เอาเลย เกือบเกือบโดดไปแล้ว
ลุงเขารู้ร่องอยู่ <laughs> ร่องเก่า เฮ้ยอย่ากระโดดนะค่อยๆย่อน
อืม ฮึบ อืมอืม
เดี๋ยวผมเอาเรือออกไปไว้ข้างนอกก่อน
ลุงจะออกไปหาปลาเหรอ
ไม่ครับเอามันถ้าอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำมันลอย
มันแห้งแล้วไปไหนไม่
เดี๋ยวมัน
อ๋
ได้
ออกไม่ได้
อ
<laughs> เดี๋ยวมันเกย
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำเลยเออ
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งวะน่ะ
ไม่ลูกคลื่นที่ไหน
<laughs>
นึกว่าพญานาคตามมาถึงนี่ ลุงเดี๋ยวผมไปอาบน้ำเลยนะ
ครับ
โอเค
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บตังค์ไหนน่ะ เก็บเลยเปล่า
จ่ายกับผมเลยก็ได้
อ้าว
เพราะผมผมในอีกนานผมต้องเอาเรือออกไปไว้ข้างนอก
อ๋อ เหลือตังค์มาปะเนี่ย เดี๋ยวถือให้
หล่นนะ
แล้วอันนู้นอ่ะอันนู้นหยอดตู้เปล่า
ใช่ครับไอ้นั่นหยอดกระปุก
ผมหยอดไปแล้วตะกี้เนี่ยหยอดคาไว้แล้ว
ช้อนเปล่า
โอ้โหไม่มีแล้วครับ
สไลด์อ่ะ สไลด์
สี่ร้อยบาทครับ
สามร้อย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่บักสี่ร้อยแบบโทษที นี่ครับเป็นหลักฐานครับเดี๋ยวเจ้าแม่เขาบอกเขาให้คืนเนาะ เจ้าแม่ให้คืนจากสี่ร้อยเป็นสี่ล้านเฮ้ยหกล้านดิ
สุดท้ายครับสิบสองล้านก็ได้
เออสิบสองล้านหกล้านไม่เอาไม่พอแบ่งพี่น้องเยอะ ลุงพูดน่ารักจังอ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวหลังมาจะได้แวะตรงนี้เลย
ใช่ครับ
คราวหน้ามาลุงเหลือสามร้อยห้าสิบใช่ไหม
ได้ครับ
<laughs> เฮ้ยเนี่ยโอ้ยน่าจะบอกสักสามร้อยเหอะ <laughs> แหมได้น้อยได้มากเอาเนาะแหมผมเนี่ย
ได้ครับ
ไปส่งอย่างเดียวลุงก็จะไม่ ไปส่งอย่างเดียวลุงบอกงั้นมึงต่อกูขนาดนี้ มึงเดินกลับเถอะ <laughs> ลุงก็ขำ ขอบคุณนะครับลุง อันนี้จะไม่ดับวะอันนี้ไม่ดับหรอก
ดำดับอะ
อันนู้นน่ะดับ
ลวนแล้วมันลวนแล้วมั้ง
บ้านลุงแล้วลุงจะมางกทำไมวะ